สวัสดีครับ
พวกเรา เป็นนักศึกษาจากแผนกช่างยนต์สาขางานที่เรียนคือ ยานยนต์ไฟฟ้าครับผม ทางแผนกของเราก็จะมีรถโตโยต้า ฟู้ดนะครับ ให้ ศึกษากัน
แล้วระบบไฮบริดคืออะไรอ่ะ
ระบบไฮบริดคือ ระบบ ที่ใช้ไฟฟ้ากับน้ำมันร่วมกันครับผม
แล้วก็ ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนของวิชาแผนกช่างยนต์นะฮะ ส่วนนี้คือเป็นอันนี้เขาเรียกระบบอะไรครับเนี่ย
ระบบ
pneumatic ครับผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทำหน้าที่อะไรยังไงอ่ะ
มันเอาไว้ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม
อ๋อเวลาเราไปออกฝึกงานอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ครับผมตามโรงงานจะเห็นแบบนี้ครับผม
แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
มันเป็นตัวกระจายลมไปยังจุดต่างๆครับผม
อ๋อแล้วส่วนอันเนี้ยฮะ
เป็นกระบอกสูบครับผม
อ๋อ ระบบพวกเนี้ยคือระบบอะไรอะ
อ๋อ มันคือแผงชุดปฏิบัติการเทคโนโลยียานยนต์พื้นฐาน
อ๋ออ้าวเออชื่อ แล้วอันนี้มีหน้าที่อะไรเนี่ยต้องใช้งานอะไรยังไงครับ
ช่วงเท่าที่ผมเรียนมานะครับช่วงต่อตามระบบที่ผมเรียนมา
อ๋อ ลองสาธิตให้ดูหน่อยครับ อืม อ๋อ คือเอาไว้เช็คเอาไว้ จำลองแบบว่าเหมือนไอของจริงเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
Very good.
ทางแผนกของเราได้มีการจัดการเรียนการสอนเรื่องการถอดประกอบเครื่องยนต์นะครับ นี่คือเครื่อง Toyota Camry นะครับ นี่คือ เพลาลูกเบี้ยว นะครับ เป็นแคมคู่นะครับ ผม
แล้ว
ครับนี่คือห้องปฏิบัติการยานยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับ แล้วเราจะมาดูรถไฟฟ้าที่ สั่งการด้วยแท็บเล็ตนะครับ ครับ อันนี้คือสั่งเปิดกระจกด้วยแท็บเล็ต
เด็กล็อก
และอีกบานหนึ่งครับ ครับผม
อุปกรณ์ตัวนี้คืออุปกรณ์ที่สามารถ วิเคราะห์ปัญหาเครื่องยนต์ภายใน เครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ
เพื่อนแล้วมันทำไงมันทำอะไรได้บ้าง
ก็นี่คือตารางแสดงนะครับ คือ เป็นตารางแสดง ระบบวิเคราะห์ปัญหาเครื่องยนต์ ไหนมึงนี่ครับ ดูตารางนี้นะครับ นี่คือกราฟแสดงการ รอบเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับกราฟจะขึ้นอยู่แล้ว